สำนักงานเกษตรจังหวัดลำปางร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอวังเหนือ ส่งเสริมการเพาะเห็ดปลอดสารพิษ เพื่อสร้างรายได้ให้กับวิสาหกิจชุมชนสวนคนต้นน้ำวังอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเกษตรจังหวัดลำปางร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอวังเหนือ จัดฝึกอบรมเกษตรกรหลักสูตรพัฒนาศักยภาพการเพาะเห็ดปลอดสารพิษเพื่อสร้างรายได้ให้วิสาหกิจชุมชน โครงการยกระดับนวัตกรรมเกษตรและเกษตรปลอดภัย กิจกรรมหลักพัฒนาศักยภาพการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยให้ได้มาตรฐานแบบครบวงจร กิจกรรมย่อยพัฒนาศักยภาพการเพาะเห็ดปลอดสารพิษเพื่อสร้างรายได้ให้วิสาหกิจชุมชน ภายใต้งบประมาณโครงการตามแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดลำปางประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพการเพาะเห็ดปลอดสารพิษ สร้างรายได้ให้เกษตรกรอย่างต่อเนื่อง และเพื่อส่งเสริมอาชีพทางเลือกแก่เกษตรกร โดยมีเป้าหมายเกษตรกรเป็นสมาชิกวิสาหกิจชุมชนสวนคนต้นน้ำวัง โดยการฝึกอบรมมีหลักสูตรดังนี้ หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นของเห็ด วิทยากรเกษตรกรต้นแบบการเพาะเห็ด เกษตรกรผู้นำวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรผสมผสาน และแปรรูปบ้านดอนแก้ว สอง การตลาดของเห็ด และการแปรรูปเห็ด วิทยากรจากฟาร์มซ้อกับเฮีย สาม การผลิตก้อนเชื้อเห็ด การนึ่งก้อนเชื้อเห็ด การหยอดก้อนเชื้อเห็ด การบ่มก้อนเชื้อเห็ด การทำให้เกิดดอก และการเก็บเกี่ยว วิทยากรเกษตรกรต้นแบบการเพาะเห็ดอำเภอวังเหนือ สี่ การบริหารจัดการกลุ่มการจัดทำแผนธุรกิจ และการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับเห็ดเพาะในถุง วิทยากรสำนักงานเกษตรอำเภอวังเหนือ